ทำอะไรเว้ย ทำอะไรเนาะ พี่เว้ย ดูบักจ๋อ บักจ๋อ จ๋ออาการเป็นยังไงเนาะ จ๋อเอ้ย อาการเป็นไงเนาะ เนี่ย หงายท้องอีกแล้ว จ๋อเอ้ยจ๋อ จ๋อกินได้ยังวะ จ๋อกินได้ยังเนาะ นี่เนาะ คัน คันไม่คัน ฝากติดตามด้วยนะครับผม จ๋อจ๋อ อึ๊บ จ๋อนะ เร็ว เร็ว มา อึ๊บ ขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ นั่งนะ นั่งเก้าอี้เว้ย รอเว้ย เนี่ยเว้ย จ๋อ จะลงบนเก้าอี้เว้ย นั่งบนเก้าอี้รอๆ เว้ย พิงไปดิ พิงหลังไปปะ นั่งไป เออ นี่เป็นไงแล้ว รอไหมแล้วเนี่ย ใครจะรอเท่านี้ สบาย สบาย สบายจังเลย สบาย สบาย เดี๋ยวที่ปากวะนะ เออ เอาหน่อย บักจ๋อลิงอ้วนนั่งหลับแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สบายสบาย นิ่งเลย จะหลับ จะหลับ นั่งหลับครับ น่ารักตะมุตะมิ นั่งหลับ สบาย สบาย สบายเลยเนี่ย ไหนไข่หน่อย ดูไข่หน่อยสิ ดูไข่หน่อย ไข่ใครเอ่ย ไข่จ๋อนี่หว่า ใหญ่จังเลย จ๋อจะหลับแล้วนี่หว่า นั่งชิวๆ อยู่บนเก้าอี้ ลมพัดเย็นๆ นะครับ ก็เอาความน่ารักของจ๋อมาฝากครับ ชิวๆ นั่งนิ่งๆ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะขอหยุดการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ